มาแล้วครับรายชื่อภาพยนตร์ที่พี่โอชอบที่สุดแห่งปี 2025 แต่เนื่องจากว่าหนังที่ชอบมีเยอะเกินไปนะครับ ไม่สามารถจัดเป็นที่สุดของที่สุดได้ พี่โอขอแยกเป็นหมวดหมวดเป็นกลุ่มกลุ่มเริ่มจากกลุ่มแรกก่อนนั่นก็คือกลุ่มแอนิเมะและแอนิเมชันประจำปี 2025 10 อันดับที่ชอบที่สุดมีดังนี้ครับ อันดับที่ 10 ขอเป็นกำลังใจให้กับภาพยนตร์จากเอเชียของเรา
จากเกาหลีครับ เรื่อง Your Letter จดหมายของยอน
ให้เป็นอันดับที่ 10 ที่ชอบที่สุดแห่งปี 2025 ประเภทแอนิเมชันและอนิเมะเลยนะครับ อันดับที่ 9 โดราเอมอนตอนโลกแห่งภาพวาดของโนบิตะ อันดับที่ 8 ตรงกับหมายเลข 8 พอดีไคจู Number 8 ครับ อันดับที่ 7 แอนิเมชันของฝรั่ง ภาษาอังกฤษเรื่องเดียวของ Top 10 ของพี่โอประจำปี 2025 นะครับ นั่นคือซูโทเปียภาค 2 ครับ อันดับที่ 6 ยอดนักสืบจิ๋วโคนัน ตอนปริศนาภาพติดตามรณะครับ อันดับที่ 5 เป็นแอนิเมชันจากประเทศจีน แก๊งไซอิ๋วกัมมาลอครับ อันดับที่ 4 Chainsaw Man เรื่องราวของเรเซ่ อันดับที่ 3 เป็นภาพยนตร์ที่ได้รับรางวัลออสการ์แอนิเมชันยอดเยี่ยมประจำปี แต่ว่าเป็นหนังของปีที่แล้ว แต่ในประเทศไทยเราได้ดูกันในปีนี้นะครับ มีเหมียวมีกันวันน้ำท่วมโลก หรือชื่อภาษาอังกฤษว่า Flow อันดับที่ 2 กับอันดับที่ 1 นี้ตัดสินใจยากมากและในที่สุดพี่โอก็เลือกได้ตามจำนวนการรับชมของพี่โอในโรงภาพยนตร์นะครับ พี่โอชมอันดับที่ 2 ไป 3 รอบชมอันดับที่ 1 ไป 5 รอบ อันดับที่ 3 ได้แก่ภาพยนตร์แอนิเมชันจากจีน เป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดของโลกในปี 2025 ณ เวลาปัจจุบันนะครับ นั่นก็คือนาจาภาค 2 และอันดับหนึ่งนั่นก็คือ ดาบพิฆาตอสูรภาคปราสาทไร้ขอบเขตตอนที่ 1 การกลับมาของอาคาสะ Demon Slayer Infinity Castle Kimetsu no Yaiba การกลับมาของอาคาสะนี่แหละครับ 10 อันดับแอนิเมะและแอนิเมชันยอดเยี่ยมประจำปีของพี่โอนะครับ เป็นความเห็นส่วนตัวเท่านั้น โปรดติดตามดูว่า 10 อันดับแห่งปีในประเภทอื่นๆ ของพี่โอมีอะไรบ้างทางช่องนี้นะครับ ส่วนคุณผู้ชมมีอะไรบ้างก็เอามาอวดกันได้เลยที่คอมเมนต์ครับ